สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาเจอกันในวันพุธอีกครั้งแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 12 ค่ะ ในหน่วยดอกไม้แสนสวยนะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้ส่วนประกอบของดอกไม้ การเจริญเติบโตของต้นดอกไม้ การขยายพันธุ์ และการดูแลดอกไม้นั่นเองค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับส่วนประกอบของดอกไม้กันนะคะ ว่าดอกไม้มีส่วนประกอบอะไรบ้าง ใช่แล้วค่ะ ดอกไม้นะคะจะมีส่วนประกอบที่สำคัญอยู่ทั้งหมด 4 ส่วนด้วยกันนะคะ ก็คือกลีบเลี้ยงค่ะ กลีบดอกค่ะ เกสรเพศผู้ และเกสรเพศเมียนั่นเองค่ะ กลีบเลี้ยงนะคะจะทำหน้าที่นะคะห่อหุ้มดอกที่ยังอ่อนอยู่นะคะ ส่วนกลีบดอกนะคะจะช่วยล่อแมลงนั่นเองค่ะ เกสรตัวผู้นะคะจะทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้นั่นเองนะคะ และเกสรตัวเมียนะคะจะทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ ดอกไม้จึงทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์นั่นเองค่ะ ค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เรามาเรียนการเจริญเติบโตของดอกไม้กันดีกว่าค่ะเด็กๆ จากเมล็ดดอกไม้เล็กๆนะคะ จะค่อยๆเจริญเติบโตขึ้นกลายเป็นต้นอ่อนนะคะ เมื่อเวลาผ่านไปนะคะ ต้นอ่อนก็จะกลายเป็นต้นกล้าไม้นะคะ แล้วจากนั้นนะคะ ต้นดอกไม้ของเรานะคะ ก็จะเริ่มมีดอกนะคะ เมื่อมีดอกแล้วดอกนะคะก็จะเริ่มบานนะคะ เพื่อที่จะรอการผสมพันธุ์จากแมลงต่างๆนะคะ อย่างเช่นผีเสื้อหรือว่าผึ้งนั่นเองค่ะ เมื่อผีเสื้อหรือว่าผึ้งบินไปเกาะหรือว่าดูดน้ำหวานจาก ดอกไม้เหล่านั้นนะคะละอองเกสรก็จะเกาะอยู่ที่ขาของแมลงค่ะ เมื่อแมลงบินไปเกาะอีกดอกหนึ่งนะคะ ก็จะเกิดการผสมพันธุ์กันนะคะ แล้วก็จะเป็นดอกไม้ดอกใหม่ขึ้นมา เพื่อเป็นการขยายพันธุ์นั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เรามาดูการขยายพันธุ์ของดอกไม้กันนะคะ ก็จะมีการขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดค่ะ การปักชำด้วยกิ่งอ่อนนะคะ การปักชำด้วยใบนะคะ และการขยายพันธุ์ด้วยการเลี้ยงหรือว่าเพาะด้วยเนื้อเยื่อนั่นเองค่ะเด็กๆ เมื่อเราปลูกดอกไม้หรือว่าต้นไม้แล้วนะคะ เราก็ควรจะดูแล ดอกไม้ของเรานะคะด้วยการรดน้ำพรวนดิน ใส่ปุ๋ยนะคะแล้วก็ไม่ควรจะทำร้ายดอกไม้ของเรานะคะเพื่อที่ให้ดอกไม้ของเราได้เจริญเติบโตต่อไปหรือได้แพร่ขยายพันธุ์ต่อไปนั่นเองค่ะเด็กๆเป็นยังไงคะวันนี้หน่วยดอกไม้แสนสวยของเราเกี่ยวกับส่วนประกอบของดอกไม้การเจริญเติบโตของดอกไม้การขยายพันธุ์ดอกไม้และการดูแลดอกไม้นะคะเด็กๆเมื่อเราเรียนรู้เกี่ยวกับกิจกรรมเสริมประสบการณ์ในวันนี้เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันในกิจกรรมสร้างสรรค์ของวันพุธและวันพฤหัสต่อนะคะเด็กๆ ค่ะเด็กๆวันนี้นะคะเป็นวันพุธนะคะกิจกรรมสร้างสรรค์ของเรานะคะจะเป็นงานประดิษฐ์นะคะงานประดิษฐ์ของเราวันนี้มีชื่อว่าดอกไม้เติบโตค่ะซึ่งเด็กๆจะได้อุปกรณ์ไปดังนี้นะคะ1ค่ะ จะเป็นจานกระดาษนะคะซึ่งจะมีรูปเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิงนะคะส่วนด้านล่างนะคะจะเป็นรูปของรากของต้นดอกไม้นั่นเองนะคะแล้วตรงส่วนนี้นะคะคุณครูได้กรีดกระดาษไว้ให้แล้วนะคะเป็นช่องแบบนี้นะคะเพื่อที่จะให้ดอกไม้ ที่ติดกับไม้ไอติมขนาดเล็กนะคะ ได้เติบโตขึ้นมานะคะเด็กๆลักษณะการเล่นก็จะคล้ายๆกับหน่วยวันแม่ที่ครูพิมพ์ได้สอนไปแล้วนั่นเองนะคะเด็กๆแล้วนะคะต่อไปนะคะเรามาดูนะคะนี่ก็จะเป็นสีนะคะเด็กๆให้เด็กๆสร้างสรรค์แล้วก็ระบายเองตามจินตนาการเลยนะคะเดี๋ยวครูโม่จะระบายของครูโม่ก่อนนะคะใครจะทำไปพร้อมกับครูโม่ก็ทำไปพร้อมกันเลยนะคะเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะเด็กๆ ค่ะเด็กๆของครูโม่ระบายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะได้ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นกันนะคะเด็กๆวิธีการเล่นก็จะคล้ายๆกันกับหน่วยวันแม่เลยนะคะที่ครูพิมพ์เขาเคยประดิษฐ์ให้เด็กๆดูนะคะแค่เด็กๆเอาไม้นะคะเสียบลงไปตรงช่องที่คุณครูกรีดกระดาษไปให้แล้วนะคะ เห็นไหมคะวิธีการเล่นเราต้องดึงดอกไม้ลงไปเล็กน้อยนะคะแบบนี้นะคะและเด็กๆสังเกตนะคะเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิงกำลังถืออะไรอยู่คะบัวรดน้ำใช่ไหมคะ ในบัวรดน้ำก็จะมีน้ำใช่ไหมคะ น้ำก็จะเป็นอาหารของต้นดอกไม้ของเราทำให้ดอกไม้เราทำไมคะเจริญเติบโตแบบนี้ค่ะ นะคะ ค่อยโตขึ้นโตขึ้นค่ะ เสร็จแล้วค่ะ อยากเล่นใหม่เราก็ดึงกลับลงไปค่ะ อยากเล่นอีกก็ขยับขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วอย่าลืมนะคะเด็กๆทำเสร็จแล้วก็ส่งคลิปวิดีโอหรือว่ารูปภาพ กับผลงานของเด็กๆมาให้คุณครูดูในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูของวันพฤหัสกันต่อนะคะเด็กๆค่ะเด็กๆเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมสร้างสรรค์ของวันพฤหัสกันนะคะว่าวันนี้เราทำอะไร ในวันนี้นะคะเราจะเป็นใบงานนะคะเด็กๆเขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะพิมพ์ภาพนิ้วมือนะคะเป็นรูปดอกไม้แล้วตกแต่งให้สวยงามนะคะโดยที่คุณครูมีอุปกรณ์แจกไปให้เด็กๆแล้วนะคะก็คือ ต้น ดอกไม้แบบนี้นะคะ มีใบนะคะแล้วก็จะมีส่วนที่เป็นก้านดอกนะคะแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะใช้กาวนะคะติดลงไปในกระดาษนะคะแล้วคุณครูได้แจกสีน้ำไปให้เด็กด้วยนะคะซึ่งสีน้ำมีหลายสีเลยนะคะเด็กๆใช้อย่างระมัดระวังด้วยนะคะระวังเสื้อผ้าของเด็กๆจะเลอะเทอะด้วยนะคะควรที่จะมีผ้าไว้สำหรับเช็ดมือนะคะหรือใครที่มือเปื้อนหลังจากที่เราใช้สีเสร็จแล้วนะคะเราก็ควรจะไปล้างมือทำความสะอาดมือให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็มีสีเทียนนะคะเด็กๆเวลาเด็กๆจะใช้สีน้ำนะคะอาจจะให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยผสมสีให้ได้นะคะเด็กๆคุณครูมีอุปกรณ์เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูสิคะว่าวิธีการทำเราทำแบบไหน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ค่ะเด็กๆเราก็จะทากาวติดต้นดอกไม้ลงไปในกระดาษใบงานของวันพฤหัสนะคะเราก็ทากาวลงไปเลยค่ะ ทาที่ตัวก้านที่ยื่นออกมาด้วยนะคะเด็กๆแบบนี้นะคะค่อยๆทานะคะระวังจะ ขาดนะคะแล้วเราก็แปะลงไปค่ะที่ตัวกระดาษของเรานะคะ แบบนี้นะคะ จัดเรียงวางให้เรียบร้อยแบบนี้นะคะจากนั้นนะคะเราผสมสีเสร็จแล้วใช่ไหมคะให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยเสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็ใช้สีที่เราชอบเลยนะคะเด็กๆใช้นิ้วนะคะจะนิ้วไหนก็ได้นะคะ จุ่มสีเสร็จแล้วก็มาทำ เป็นตัว ดอกไม้แบบนี้เลยค่ะ นี่ สวยงามมากเลย แบบนี้เลยนะคะ คุณโมใช้สีแดง อีกดอกหนึ่งนะคะ มือเลอะเทอะนะคะ เด็กๆก็ควรที่จะมีผ้านะคะ หรือว่า เดินขยันเดินไปล้างมือนิดนึงก็ได้นะคะ แล้วก็เช็ดมือให้แห้งแล้วก็มาใช้สีต่อไปก็ได้ค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะคุณโมใช้สีน้ำเงินนะคะ ใช้นิ้วของเรานะคะ ในการพิมพ์ภาพลงไปค่ะโอ้ยสวยงามมากเลย แบบนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้ว เด็กๆอาจจะใช้สีเทียนตกแต่ง ให้สวยงามมีพระอาทิตย์ก้อนเมฆหรือว่าผีเสื้อกำลังมาดูดน้ำหวานก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรา ลองทำกันดูสิคะ เสร็จแล้วค่ะของคุณโม่เป็นยังไงคะ สวยมากเลยแล้วของเด็กๆนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆคะก่อนที่เด็กๆจะลงมือวาดสีเทียนตกแต่งลงไปเด็กๆอาจจะรอให้สีน้ำที่เราพิมพ์ภาพเป็นรูปดอกไม้แห้งเสียก่อนก็ได้นะคะเด็กๆแล้วอย่าลืมส่งรูปภาพพร้อมกับ ผลงานของตัวเองลงมาในไลน์กลุ่มหรือเป็นคลิปวิดีโอน่ารักน่ารักส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะ กิจกรรมก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้เด็กๆเจอกันกับคุณครูพิมพ์ในวันศุกร์นะคะเด็กๆวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย